วันนี้ซื้อ เตาสุกี้บาร์บีคิวของยี่ห้อ OTTO มา ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ไฟแค่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ ซึ่งถือว่า ใช้ไฟค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆในท้องตลาด
อันนี้ซื้อมากี่บาทนะ
พันหกร้อย เอ่อ หกร้อยเก้าสิบ บาทเขาลดราคา หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ โอเค
มีอะไรให้บ้าง
อันนี้เป็น แผ่นรองนึ่ง นะแล้วก็ตอนนี้เป็นพลาสติกปิดไว้แต่ถ้าใช้งานเราต้องแกะออก ก็ได้แผ่นรองนึ่งมาหนึ่ง นี่เป็นฝา นะครับอ่าฝาแล้วก็เขายังไม่ใส่ด้ามเพราะว่า มันจะแพ็คลำบากเขาก็เลยให้เรามาใส่ด้ามเอง เราก็จะทำการใส่ด้าม ก็จะมีน็อต แล้วก็มีแหวน ก็คือ ตอนนี้แหวนมาลองตรงนี้ อย่างนี้ แล้วก็มีแหวนตัวหนึ่ง ลองอย่างนี้ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะจริงหมุนได้นะ หมุนได้
ต้องใช้เครื่องมือป่ะ
น่าจะหมุนได้เลยเดี๋ยวหมุนจากฝั่งนี้ได้
มันมีสี มันมีสีเหลืองกับสีม่วง
สีเหลืองกับสีม่วงอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขันน็อตเรียบร้อยแล้วประกอบเรียบร้อย นี่แล้วก็มีคู่มือ นะครับ มีคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษ อันนี้ผลิตในประเทศไทย ถือว่าดีเลยสินค้าผลิตในประเทศไทยเนี่ย เดี๋ยวนี้ของไทยมีคุณภาพ นี่เป็นใบรับประกัน แล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์นี่ก็คือตัวตัวตัวหม้อ นี่ปิ้งย่างอันนี้เป็นต้ม นะแล้วก็มี ไฟปรับ อ่าถ้า ติ๋มก็จะบอกนี่มีเสียง น่าจะมีไฟสัญญาณไฟตรงนี้หลังจากเสียบปลั๊กใช้ไฟ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ
เดี๋ยวเราจะเสียบเลยไหม
โอเค เดี๋ยวเราจะเทสเลย
เสียบเลยนะ
ได้
น่ารัก
ก็หมักหมูไว้เรียบร้อยแล้ว วางได้ดีมากเลย เนี่ยมันเป็นยาง
ของไทยเนาะมันก็ดีอยู่แล้ว
มั่นคง ของไทยทำจะมีคุณภาพ เดี๋ยวนี้ของไทยเนี่ยหายากแล้วเพราะว่าค่าแรงของไทยนั้นแพงเมื่อเทียบกับ ประเทศจีนหรือประเทศเพื่อนบ้านค่าแรงเราแพงกว่าเขามันก็เลยจะ ลำบาก อ๋อไฟอยู่ในนี้โอเค อ่านี่คือได้ละ นี่คือไฟกลาง ไฟกลางทั้งคู่เลยเดี๋ยวเราจะเทส ดูว่าร้อนไหม รั่วป่ะไม่รั่วโอเคอ่าร้อนมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยร้อนเร็วใช่ไหม
ความร้อนเริ่มมา ถือว่าร้อนเร็วโอ้เร็วเร็วเร็วนี่มาแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวไปล้างก่อน
อ่าเดี๋ยวไปล้างก่อนที่จะมากิน นะครับเดี๋ยวตอนกินเราจะถ่ายอีกทีนึง
โอเค โอเค
อ่า ซุป ก็ถ้าจะเทก็กลัวหกก็เกรงใจก็ขอตักเอาแล้วกัน
ถึงก็เทก็ได้นะ
ใช่ไหม
ก็นี่ไงใส่เลย เออ หมดเลยไหม
ถึงมันมีมันมีขยักอยู่เห็นไหม นะขยักเขาใส่ไว้ให้อยู่เขากะไว้ให้อ่านี่คือหนึ่งขยักโอ้ยเกือบเต็ม โอเคแล้วซุปหมดหม้อพอดี
โอเคอันนี้น้ำซุปทำหนึ่งลิตรใช่ไหม
หนึ่งลิตรทำหนึ่งลิตร
นี่ก็จุได้ประมาณลิตรหนึ่ง
ใช่เกือบ ได้เกินลิตรได้มากกว่าลิตร อ่ะเราก็จะเปิดเลย
อ่ะหมูเปิดหมู อันนี้หมูหมูหมัก
หมูหมัก นะฮะ เป็นหมูหมัก โอ้โหเหมือนจะเดือดเร็วเลยเสียงดังมาก อันนี้เป็นหมูหมักสูตรมาตรฐาน เป็นหมูหมัก หมูหมักงา
แล้วนี่ล่ะ
หมูหมักงาอันนี้เป็นหมูหมักนมสด
โอเค ลองเลยไหม
อ่า
อันนี้ไม่ต้องทาน้ำมันเลยเนาะ
ไม่ต้องทาน้ำมันเพราะเป็นเทฟลอน
โอเค
ไฟแรง สักพักหนึ่งได้มันเดือดแล้วเราค่อย
อันนี้เราปรับอะไร
ปรับเป็น middle เป็นไฟกลาง
แม็ก ไฟกลางแล้ว
อ่าไฟกลาง
ไฟกลาง
โอเค
ไฟกลางแล้วเดือดเร็วมากเลย
เดี๋ยวน้ำจิ้มเราก็จะใส่นี่เป็นน้ำจิ้มสูตร
โอ้นี่เจอเดือดแล้วนี่
น้ำจิ้มสูตรมาตรฐาน น้ำจิ้มสูตรมาตรฐานเข้มข้นทำเอง
แต่เดี๋ยวจุ้ยจะเอามาผสมผสมกัน
อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
น่ากินมาก
น้ำจิ้มนี้เป็นน้ำจิ้มสูตร
เดี๋ยวจุ้ยจะเอามาผสมกัน
น้ำจิ้มถั่วตัดงางาขาว ถั่วตัดงาขาว เข้มข้นมาก
ตอนแรกมันไม่เข้มข้นอย่างนี้นะ
อืม
พอไปแช่ตู้เย็นแล้วมันเข้ม
ใช่มันเข้มข้นเพราะว่ามันจะพวกอะไรมันจะ ดูดน้ำเข้าไป สร้างความเข้มข้นได้ แล้วเราก็จะ
เอามา ผักชีโรยหน้าซะหน่อย
อ่าผักชีเราก็ต้องมีคลุกเข้าไปเพราะว่า
ขยับมานี่หน่อยไหม
อืมจะได้ อร่อย ถึงใจ ค่อนข้างเข้มข้นนะ นี่นะครับใส่เข้าไป เข้มข้นอย่างนี้เราไม่ต้องจิ้มเยอะน้ำจิ้มจะไม่เปลือง เราแค่แตะๆก็อร่อยแล้ว ไม่เหมือนไปกินที่ร้าน
โอ้ เดือดแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวลดไฟ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะเดือดแล้วอะ
อ่าปิดก่อนก็ได้โอเค โอเค จิ้มเจ้มจน เดี๋ยวเราลองไอ้ฝั่งที่เป็นบาร์บีคิวที่เป็น grill เนี่ยเดี๋ยวจะใช้ไฟกลาง แล้วก็ลองอ่านี่เป็นหมู หมักงานะครับ หมูหมักงา สูตรมาตรฐาน ส่วนอันนี้เป็นหมูหมักนมสด
โหนี่ไฟกลางเนี่ยแรงมาก
ใช้ได้เลยไฟกลาง แต่ถ้าเป็นเทฟลอนก็สบายใจไม่ต้องตอนแรกจะซื้อมันหมูมาไม่ต้องแล้ว ไม่จำเป็น นะ ขาวไวไหม
เอามาม่ามาใส่แล้ว นี่นี่โลเลย
ร้อนอยู่
ร้อนโคตรเร็วเลย
อืม เราต้อง เออปิดนั่นแหละแต่ปิดเปิดเป็นระยะนั่นแหละไม่ได้หรอก
โล ที่ขนาดโลแล้วนะ ยังเดือดปุ๊ดปุ๊ดอยู่เนี่ย
มันปุ่มมันเสีย มันแรงอย่างเดียว
เอามาม่ามาใส่เร็ว
โอ้
นี่
ไปไม่ได้
เอาผักมาใส่ด้วย เราจะได้เริ่มกินแล้วเนี่ย
อืม
อ่ นะ
อันนี้จะต้มหรือจะปิ้ง
ปิ้งเอาปิ้ง
ปิ้ง
เอาเครื่องมาม่ามาใส่ด้วยไหม
ฮะ
เอาปิดไว้ก่อน เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้ม อืมสุกเร็ว
เออมาก
อ่ะ ชิมชิมชิมว่าเป็นไงอันนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
แต่นี้ก็ดีนะมันไร้มันดี ไม่ไร้น้ำมันเยอะ หมูหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่นะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เต็มคำ
น่าจะ อ่ะเรามาจิ้มน้ำจิ้มสิ ถูกยัง
น่าจะพอได้
เด็ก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 
เดี๋ยวน้ำจิ้มแบบ ถั่วตัดดู
ร้อนนะ
ร้อนมาก
เดือดเดือดเดือดเร็วมากค่ะ โอ้โหเดือดปุ๊ดปุ๊ดเลย กินไหมน่ากินไหม โอ้โหดีเนาะ
อืม
ดีมากดีมากยี่ห้อนี้โอเคแนะนำ เฮ้ยมันตัดไฟให้ด้วยนะ
ใช่มันตัดไป
เออ work อ่ะ